พี่ช่างให้ดูสุนัขอายุเยอะนะครับ มาอาบน้ำตัดขนสั้นเพื่อลดความอับชื้นนะครับ ลดสาเหตุของการเกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนัง น้องจะเป็นยีสต์ที่ผิวหนังเยอะเลยนะครับ จะมีกลิ่นแล้วก็มีผื่นแดงเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีแผลเป็นฝีด้วยนะตรงเท้านี่ พี่ช่างเอาหนองออกแล้วนะครับ จะได้ใส่ยาให้นะครับ มันจะเป็นแผลแบบแผลเปิดเลยนะ นี่นะครับ อาจจะไม่ค่อยน่าชมเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะใส่ยาให้หลังจากอาบน้ำแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ช่างจะถอนขนหูให้นะครับ เพราะว่ามีขนในช่องหูค่อนข้างเยอะ อันนี้พี่ช่างใส่แป้งถอนขนหูไว้แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีขนในช่องหู ซึ่งมันจะอุดตันนะครับ ทำให้ขี้หูนะออกมาไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นการหมักยีสต์ในช่องหูแบบนี้มันจะมีกลิ่นนะครับ แล้วก็เกิดการอักเสบในช่องหูได้ เดี๋ยวพี่ช่างจะถอนขนเอาช่องขนในช่องหูออกนะครับ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ นั่งลงนี่เออนอนเลย ดูหูกัน พี่ช่างใส่แป้งในช่องหูของน้องแล้วนะครับ เราจะ คีบเอาขนในช่องหูนะครับ แล้วก็เอาออกนะครับ เปลี่ยน ใหญ่ไป เล็กดีกว่า อืม นี่นะครับ ขนในช่องหู ควรจะถอนขนให้น้อง ขนในช่องหูนะครับ ถอนให้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมของขี้หูในช่องหูนะ ถ้าไม่มีเวลาทำเองนะครับ เอาเข้าร้านกรูมมิ่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะทำให้ ร้านไหนใกล้บ้านเข้าร้านนั้นได้เลย อาบน้ำ แต่งขน ตัดเล็บ เช็ดหูนะครับ แน่นเชียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแค่เดียว เออนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวคันคัน นี่นะเห็นไหมอันนี้อยู่ส่วนในเลยนะครับ เป็น ขนที่อยู่ในช่องหูของน้อง ส่วนใหญ่จะเป็นพุดเดิ้ลชิสุนะครับ ที่มีขนในช่องหู จากนั้นเราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาสิ่งสกปรกที่บริเวณช่องหูออกหลังจากที่เราถอนขนหูออกไปแล้วนะครับ เช็ดจากภายนอกให้สะอาดก่อนนะ แล้วค่อยเช็ดเข้าไปข้างในเพื่อไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกเข้าไปในช่องหูนะครับ เปลี่ยนสำลีแล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูครับ พี่ช่างใช้น้ำยาเช็ดหูร่วมด้วยนะ จะได้ละลายขี้หูได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ต้องแหย่เข้าไปลึกมากนะครับ ทำความสะอาดตรงบริเวณช่องหู นี่นะฮะ ดูว่าขี้หูหมดแล้วเราก็เปลี่ยนข้าง โอเค เดี๋ยวให้ดูเทียบกันนะครับ ระหว่างข้างที่ยังไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ถอนขนหู ยังไม่ได้เช็ดนะครับ คราบสกปรกในช่องหูนะ เทียบกันกับข้างนี้นะครับ พี่ช่างทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถอนขนหูแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เราจะเห็นรอยที่เป็นผื่นแดงผื่นคันเนี่ยที่อยู่ในช่องหูด้วยนะ เกิดจากการหมักยีสต์ในช่องหูเป็นเวลานานๆนะครับ น้องจะมีอาการคันหู แล้วก็อาจจะเป็นช่องหูอักเสบได้นะครับ ต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลชิสุเป็นพันธุ์ที่มีขนในช่องหูก็ควรจะถอนขนหูนะครับ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนหูนะครับ ปิดบังช่องหูทำให้ขี้หูสะสมในช่องหูเยอะเกินไปนะครับ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการแมวจรแมวพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ